สวัสดีค่ะ มาติดตามการพยากรณ์อากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่ออากาศในวันนี้ได้แก่ความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน พยากรณ์อากาศเวลา 6 โมงเช้าของวันนี้จนถึง 6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้คาดว่าอยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้คาดว่าอยู่ที่ 20-23 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีความเร็วอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางส่วน ส่วนมากจะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นในช่วงเช้าและมีอากาศร้อนในช่วงกลางวัน ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน